สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เอาอย่ามา หลังเลิกงานหัวหน้าจร๊ยมาทำอะไรคะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับ
<laughs> อุ้ยมะเขือพวงนะ โอ้ กระจกจนแตกหมดแล้ว พังไหมนี่ พังมาถึงมาถูกอันนี้ไหมตา จะถูกไหมนี่ ถูกมะเขือพวงไหม
ไม่รู้เลยอ่ะ
เหรออ๋อเก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้
ไว้ร่มไง
ไว้ร่ม
เดี๋ยวเอาที่
โอ้
หมดร่มแล้ว
โอเค <laughs> เขารู้ว่าเจ๊พึ่งจะเอาไปทำกับข้าวนะคะ เก็บมะเขือพวงให้เลยค่ะ อ้าว ยกให้ ถอนรากถอนโคนให้เลย อ้าว นึกว่าจะแถมขี้เหล็กอีก ไม่ค่ะ ไม่ อ้าว โอ้ ว้าวว้าวว้าวสายโหดของเรา โอ้ นี่ โอ้ ว้าว ได้ยินเสียงไหม FC เน้นๆค่ะ เน้นๆเอา หัวหน้าจร๊ยสายโหดค่ะทุกคนค่ะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวเบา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 ไป โอ้ช็อตนี้ เจ้าทำอะไรหัวหน้า โอ้ สายโหดของเรานะคะทุกคนค่ะโน่ มีผึ้งออกมาด้วย ผึ้งก็มีเอา สางโอ้โห โอ้ เจ็บเจ็บค่ะทุกคนค่ะ สายโหดแบบเจ็บเจ็บโอ้ยถูกใจหลายๆคนนะคะ ทุกคนค่ะนี่ งานตี เขาเรียกว่าอะไรกอไผ่ ล้มกอไผ่นะคะ ทุกคนค่ะจับเวลาไปพร้อมๆกัน คลิปนี้เจ๊พึ่งพาจับเวลาอีกแล้วนะคะเจ๊พึ่งจะถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดเลย ว่าหัวหน้าจะจบที่เท่าไหร่ คลิปเดียวยาวๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะคลิปเดียวยาวๆเลยนะ โอ้มดกัดคอย เอ้า สางออกก่อนหัวหน้าสางออกก่อนใจเย็นครับใจเย็น โอ้ เราจับเวลาไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนค่ะนี่ ว้าวมาโอ้โห นิ่มๆนวลๆนะคะทุกคน อ้าว นี่ หัวหน้าจร๊ย ทำไมมีมิ่มมาด้วยอะ มิ่มบินมาแล้วอะ เอา แหวกออกมาโอ้ ใจเย็นนะท่านใจเย็นนะครับโอ้ ว้าว ถูกรังมิ่มด้วยจ้าเอา คลิปนี้ พามาชมภาพบรรยากาศช็อตเด็ดๆอ้าว ไม้ไผ่กอใหญ่ๆ หัวหน้าจรอยจะจัดไปสักกี่นาทีกันเชียร์ มาลุ้นกันสิคะ FC เนาะเราก็ต้องมาลุ้นกัน นี่ อ้าว เอาเริ่มจับเวลากัน รัวหนู โอ้ย โอ้โห ไผ่ข้าวหลามอ่ะเอาไปให้ปู่ทำข้าวหลามเร็ว อ๋อนี่ไผ่ข้าวหลามนะนี่ FC เออ ม้วนลงหมดเลยม้วนลงให้หมดเลย ว้าว ว้าวว้าวว้าวเอาเขี่ยวออกจ้า เนี่ย โอ้โหสายโหดของเราวันนี้รู้สึกว่า จะมาโหดตอนเย็นจากอากาศร้อนหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เนาะ อากาศร้อนหัวหน้าจร๊ยเลยมาโหดเอาซะตอนเย็นเพราะตอนกลางวันมันร้อนจะระโอ้ โอ้ โอ้ มาเอา โอ้ ไผ่ข้าวหลาม ไผ่ข้าวหลามได้อันหนึ่ง ว้าว นี่ไผ่ข้าวหลามให้ปู โอ้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วโอ้ นี่เด้อค่ะของฝากพ่อปูเด้อนี่ข้าวหลามเนี่ยเด้อ เอา เออ เอา โอ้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 ระวังมันเอียงไปหาบ้านเพิ่นเด้อ เอาอะไรจะยับยั้งหัวหน้าจร๊ยไว้ได้ไม่มีทางเนาะนี่แหละสมคำสมชื่อ <laughs> ดีตะเวียงท่านโอ้ยว่าสัตว์กับปัดมาถึกหนาวเจ็บพึ่งคักๆเลยเอา 5 นาทีผ่านไป5 นาทีผ่านไปแล้วนะคะหัวหน้าจร๊ยขา จัดแบบไหนคะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด งานนี้กอใหญ่มากเลยนะทุกคน ต้องมี EP 2หรือเปล่าเนี่ย5 นาทีแล้วอะ แต่5 นาทีได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะจ๊ะโอ้ โห การตีป่าเมื่อกลางวันตอนเย็นก็ตีกอไผ่ โอ้ นี่ สุดยอด สุดยอดคลังแต่จร๊ย สุดยอดคลังเลย เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะไม่ต้องห่วงเจ๊พึ่งค่ะเจ๊พึ่งระวังตัวเองอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เอาให้หัวหน้าทำงานตามสบายใจไปเลยค่ะอยากปลดปล่อยอะไรก็ปลดปล่อยตรงนี้แหละโอ้นี่ เนาะ ปลดปล่อยตรงนี้แหละ เอาให้มันนัวๆไปเลยเนาะเนาะ FC เนาะ ย่าน วาย โอ้ ดูอะเสียงอะ โอ้ลั่นลั่นเลยอะเสียงอะ กอไผ่ลั่นลั่นเออ ยังยังยัง เฮียยังใจเย็นใจเย็นแต่จรดเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อน โอ้ย ใจเย็นไม่ได้แล้ว เครื่องมันร้อนเครื่องมันฟิตสตาร์ทติดง่ายจริงๆเลย หัวหน้าจรอยนี่ใจร้อนจริงๆเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยากผลักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะผลักจะลูกเดียวเลยกอไผ่นะครับ กอไผ่นะครับไม่ใช่ต้นไม้ยืนต้นเดียวนะครับหลายต้นเลยนะครับหลายพันต้นนะครับหัวหน้าจรอยครับ โอ้ คักอยู่ มุเจ้าวาบ่อนี่มุเจ้าวาคือข่อยบ่อนี่ คักคักคัก เออ วันนี้บินเดียวนะคะเด้อ ว่าไม่ผู้ใดมานำเลย เพราะว่าหัวหน้าจอยกับหัวตะโทรบอกว่างหันนี่แหละค่ะ อ้าวอ้าวดันไป โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้ ค่อยๆงัดลูกพี่ค่อยๆงัด ค่อยๆงัดครับค่อยๆงัดครับ โอ้ อือ อือ เออ อ้าวโอ้ ค่อยงัดจ้าเนี่ย ค่อยๆแทะค่อยๆเล็ม FC ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เนาะ โอ้โห ไปแล้วอ้าวเดินหน้ายัน นี่เดินหน้ายู่ยู่ภาษาเล่าเพิ่นว่ายู่คักๆเลยยู่ไปเออ เนี่ย สางออกสางออกก้อนสางออกคนน่ะ อ้าวอ้าวเนี่ยสิยู่อีกเอ้ายู่ยู่ภาษาไทยแปลว่า ดัน เออดันเด้อค่ะเด้อดัน นี่ภาษาเขมรรุ่นรุ่นตัวละเลิศอ้าวนี่ อันนี้จังกาเออ จังกาแปลว่าสางนะคะสางสางออกจังกาเด้อ <laughs> เจอว่าเจ้าว่าเจ้าเจอวะเมื่อคลิปเดียวเจ้าได้สามภาษาเลยอ่ะคุ้ม FC ติดตามช่องเจ๊พึ่งนี่มีแต่คุ้มค่ะเนาะคุ้มตรงไหนได้สามภาษาน่ะนี่นี่นี่จังกาจังจังกานี่สางออกคักๆสางออกเนี่ยเออ นี่นี่นี่โอ้ หัวหน้าช่วยสายโหดกันค่ะทุกคนค่ะหัวหน้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะจ๊ะ เนี่ย เอ้าเอ๊ะ โอ้ย คัด สุดยอดโอ้ย โอ้โหกดไลค์ให้หน่อยนะคะ กดไลค์หน่อยนะคะสำหรับท่านใดที่ถูกใจความโหดความฮาสไตล์ความโหดของหัวหน้าความฮาของเจผู้ โอ้ นั่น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  ปฏิโท นั่นอีกแล้ว เอาเลย เอาคักคักเอาคักคัก เนี่ย เนี่ย เสียงอ่ะเสียงเป็นไงอ่ะ FC จ๋า โอ้โห สั่นไปถึงลำโพง FC รัวๆหรือเปล่าคะ <laughs> วิว จัดไป เนาะ นี่ ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะเกินครึ่งทางแล้ว เอารุนอีกแล้วค่ะจะรุนอีกแล้ว รุนแปลว่าอะไรรุนแปลว่าดันน่ะดันดันอีกแล้วค่ะเอานับ1 2 3ดันไปดันไปไปไป ดัน โอ้โห ดันบ่ได้ เพราะว่ามันสยุสยะน่ะ แปลว่ามันโรครุงรังอ่ะสยุสยะน่ะ <laughs> ว้าวว้าวว้าวโอ้นั่นเรียบร้อย สยุสยะแค่ไหนก็ไปได้นะจ๊ะนี่เด้งได้อ่ะเด้งได้อ่ะ โอ้ นี่ สนามเคลื่อนไหนสนามอ่ะ สนามอ่ะสนามแปลว่าคืออ่ะคืออยู่คืออยู่สนามเฮ้ย FC เฮ้ยเจ้าอย่าหัวซ่าข่อยเด้อข่อยเป็นผู้หมักมวนเด้ FC บอกตรงๆเลยเนี่ย เอาตี เอา ไปแล้วไปแล้วเดินหน้าดันลูกเดียวอ่ะรุนไปเลยอ่ะลูกเพ่รุนไปเลยรุนไปถึงไหนอ่ะรุนไปถึงดบนู่นเลยอ่ะ นี่ สุดจัดค่ะ ดันไป เก็บกวาด ให้เรียบ ให้เรียบร้อยไปเลย เอาเหลืออีกครึ่งหนึ่งทำไงดี เอาหันซ้ายหันขวา สแกนหน้าเดินหน้าถอยหลังไป จัดไป นี่ เล็มออกทีละต้นก็ได้อ่ะ กี่นาทีแล้ว11 นาทีแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ โห งานนี้ใจเย็นไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะเครื่องมันร้อนแล้ว ห้ามยังไงก็ไม่อยู่แล้วโอ้ เอาเลยเอาเลย เอา มักแบบไหน จัดไปลูกพี่ไอ้ บัวด่า โอ้ โอ้ ระวังเด้อลูกพี่เด้อ ระวังเด้อ อีสานย่านหยังดอก ย่านมันฟัดมาใส่กระจกเนาะ เนาะ เฮาก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เออ เอา มาแล้ว เน้นๆ ดังๆ โอ้โห ยกล้อข้างหนึ่งเลยบัดนี้นี่ ยกแท็กข้างหนึ่งเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย จะนับจะน้อยแล้ว ดู ดู โอ้ สะอาดสะอ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ เขาเริ่มเจาะข้างแล้วค่ะทุกคน เจาะข้างแล้ว อ้าว เจาะก็เจาะไป เจาะเลย เอาแบบไหน เอาแบบไหนยังไงว่ามา เริ่มเจาะข้างแล้ว นี่ ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ค่อยๆ เจาะ ค่อยๆ ทำนะคะ เนาะ FC รอลุ้นอยู่นะจ๊ะ ว่าหัวหน้านี่ จะใช้เวลากี่นาทีเนาะ อ้าว ลุ้นกัน ลุ้นกันยาวๆ วันนี้ลุ้นกันยาวๆ โอ้โห EP 2 แน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ยังไงก็ EP 2 แน่นอนเลย อ่ะ เจ๊ผึ้งก็ฝาก FC ไปกดติดตามใน EP 2 ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะมีต่อแน่นอนค่ะ ไม่ให้ FC ขาดตอนแน่นอนเนาะ ช่วงนี้กำลังล้วงข้างอยู่ เดี๋ยวมาดูวิธีการถัดไป หัวหน้าจร๊ยจะจัดยังไงกับกอไผ่ใหญ่ๆ แบบนี้ อ้าว เป็นกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยเรื่อยไปนะจ๊ะ FC จ้ะ แล้วเรามาชมใน EP 2 นะคะ แล้วเจ๊ผึ้งจะต่อเนื่องให้ FC แน่นอน คอยชมนะคะ โอเค คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกัน EP 2 ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีค่ะ